คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะคะก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับไก่โอ๊กอีกเช่นเคยนะจ๊ะมาเป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆ สองสามวันที่ผ่านมาคิดถึงกันบ้างหรือเปล่านะห่างหายกันไปนานเลยวันนี้ไก่โอ๊กกลับมาแล้วนะจ๊ะมาพร้อมกับเกม Wild Bounty Showdown นะหรือเกมคาวบอยนั่นเองวันนี้พกทุนมาสองร้อยบาทเดี๋ยวมาลุ้นกันวันนี้คาวบอยจะแตกดีหรือเปล่านะไม่ได้เล่นนานหลายวันนะเดี๋ยวไก่โอ๊กจะเริ่มต้นที่ bet สิบเลยนะวันนี้พกทุนมาสองร้อยเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะรอดไม่รอดกับเกม Wild Bounty Showdown ของเรา โอ้ย เออ เปิดแรกมาก็ไหลดีเลยนะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะ ชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไก่โอ๊กกันด้วยเด้อ มาเลยหรือเปล่า scatter อีกหนึ่งอุ้ยเรียบร้อย เออ เดี๋ยวมาลุ้นกันฟรีเกมแรกของเรามาเร็วอย่างนี้จะแตกหรือเปล่ากับ Wild Bounty Showdown เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างช่วงนี้ เล่นเกมไหนแตกนะ มาอัปเดตกันได้นะที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะจ๊ะไก่โอ๊กกำลังตามหาคูณพันยี่สิบสี่นะตอนนี้ช่วงนี้ติดเกมนี้มากเลยนะ Wild Bounty Showdown เกมคาวบอยนะเพื่อนเกมโอ๊กอยากลองได้ถึงคูณพันยี่สิบสี่นะอยากรู้ว่ามันแจกจริงหรือเปล่า มีเพื่อนๆคนไหนเคยได้กันบ้างไหมนะ มาพูดคุยบอกไก่โอ๊กได้นะอยากจะรู้จริงๆว่ามันมีจริงหรือเปล่าคูณพันยี่สิบสี่หรือมีแค่หลอกๆนะ จบไปเป็นที่เรียบร้อยได้มาสองร้อยสิบสองบาทโอ้โหปั่นเข้าฟรีไปสิบได้มาสองร้อยถือว่ายังไม่แตกนะถือว่ายังแตกไม่หนักนะเพื่อนๆมาเดี๋ยวเราไปกันต่อ เข้าฟรีเกมเร็วก็เป็นอย่างนี้นะค่อนข้างที่จะเกลือ เดี๋ยววันนี้ไก่โอ๊กจะปั่นหาฟรีเกมเอาเองเด้อจะไม่ซื้อฟรีเกมนะจ๊ะ ช่วงนี้ซื้อฟรีเกมแล้วเกลือนะอุ้ย คาวบอยสุดแถวนะเมื่อกี้เสียดายคูณน้อยไปหน่อยนะ โอ้โห นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวเอาแล้วไงอุ้ย มา scatter อีกหนึ่งตัวจะมาหรือเปล่า โอ้โหไม่มานะ มาเดี๋ยวไก่โอ๊กว่าขออนุญาตขยับไป bet ยี่เลยแล้วกันเหมือนมันกำลังจะมาแล้วนะฟรีเกม เออ รอดหรือเปล่าก่อน เหลือห้าร้อยนะ เออ โอ้ย ตอนนี้ก็ไหลเรื่อยๆนะเพื่อนๆนะ ไม่ถึงกับปังมาก แต่ก็ยังเงินยังไม่ลดนะ ก็พอได้อยู่เอาแล้วไง เรียบร้อย โอ้ยได้เงินรางวัลก้อนโตมาห้าร้อยสองบาทนะเมื่อกี้ ยังไม่ปังมากนะ แต่ก็ถือว่าโอเคเลยนะ เงินยังไม่ลดเลยนะ ปั่นมาก็บวกเรื่อยๆ เอาแล้วก็เรียบร้อยเข้า free bet ยีไปแล้วจ้า เดี๋ยวมาลุ้นกันนะ free game รอบนี้จะแตกหรือเปล่า เออ โอ้โห นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว โอ้โห หัวจะปวดนะ จบไปแล้วเพื่อนๆเข้า free bet ยี่ได้มาสองร้อยสามสิบสองบาท โอ้โห วันนี้เกโอ๊กเป็นอะไรเนี่ย หรือว่าไม่ได้เล่นนานนะ มาเดี๋ยวไปที่ bet ห้าสิบกันเลยนะจ๊ะ วัดวัดกันไปเลยนะ เออ เรียบร้อยนะ ปั่นเข้า free bet ยี่อุ้ยอะไรตกทำของตกเสียงดังโวยวายนะไกโอ เออ เอายังไง โอ้โห โอ้โห หัวจะปวด ได้มาหนึ่งร้อยบาท ปั่นเข้าฟรีเบ็ดห้าสิบอะไรวะเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย อ่ะ ขยับไปเบ็ดร้อยเลยกัน วัดไปเลย เปิด auto ไปสิบที เอาปั่นเองไม่เข้าเปิด auto นะ จบไปแล้ว auto สิบหมุนก็ไม่เข้านะเพื่อนๆไม่บวกเลย เดี๋ยวไปอีกสิบหมุนนะ สงสัยไม่ได้เล่นหลายวันนะ โอ้โหไม่ปังเลย เอาเพิ่งจะบ่นมาแล้วเรียบร้อย ได้เงินรางวัลก้อนโตมา สองพันห้าร้อย บาท เอาแล้วก็เข้า free game ไปเป็นที่เรียบร้อยมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน free game ไม้ร้อยนะเพื่อนๆ free game bet ร้อยนะ โอ้ยแตกหน่อยเถอะสาธุ จะได้เป็นบุญหัวไก่โอ๊กนะ โอ้โห ไหลทิ้งไหลขว้างนะ นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว โอ้โห เสียดายนะคาวบอยนะ ผู้ชายไม่มาแถวแรก หมุนสุดท้ายของเรา โอ้โห สุดท้าย แถมมานิดหน่อยนะ จบไปแล้วนะ ได้เงินรางวัลรวมมา สามพันหกร้อย บาท เออ ก็ยังดีนะ พอได้ต่อทุนนะเพื่อนๆ คิดว่าจะไม่รอดซะแล้ว เอาแล้วก็เข้า free game ไปอีกแล้ว โอ้โห เปิด auto นี่มันดีจริงๆนะ อู้ชอบ auto ก็ไม่บอกตั้งแต่แรก เออ จากทุนเติมเติมแรกมาสองร้อย ตอนนี้บวกมา หกพัน กว่าแล้วนะ เพื่อนๆทำเป็นเล่นไปนะ ก็พอได้อยู่นะ โอ้ย อะไรวะเนี่ย ไม่ขอถึงคูณพันยี่สิบสี่หรอกถึงร้อยยี่สิบแปดก็พอแล้วนะ มา ไหลหน่อย โห ไหลจริงๆนะ ไม่ได้ไหลได้เงินนะ ไหลทิ้งไหลขว้าง โอ้ย จบไปแล้วได้มาหนึ่งพันแปดสิบบาท โอ้โห หวังแบบ หวังเข้า free game แล้วแตกหนักยากมากเลยนะเกมนี้นะเพื่อนๆ แต่ถ้าปั่นนอกมีโอกาส มีโอกาส big win มากกว่านะ เออหมวกแถวแรกอุ้ย ขวดเหล้าปืนเออไหลต่อ เรียบร้อยโอ้โห ได้ไปเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โหมัวแต่ลุ้นนะไม่ได้ดูยอดเงินเลย โอ้ยเงินรางวัล super mega ห้าพันสองร้อยกับอีกสิบบาทโอ้โหไหลนอกช็อตเดียวได้เยอะกว่าเข้า free game อีกนะไก่โอ๊กบอกแล้วนะเพื่อนเกมนี้ต้องมาลุ้นตอนไหลนอกนะ โอ้หวัง free game นะต้องดวงดีจัดๆนะถึงจะแตกหนัก เออ อย่างนี้นะ แรกๆนะมาทรงอย่าง bad เลย ตอนนี้หายใจหายคอสะดวกแล้วนะโอ้โหไหลดีรัวๆเอาแล้วไง เออ ได้อีก สองพันห้าร้อยยี่สิบ บาทมาน้อยแต่มานะเออมาช้าแต่มานะพูดผิดพูดถูกนะเพื่อนๆโอ้ย โอ้โห เรียบร้อย โอ้โหได้อีก สองพันแปดร้อยสี่สิบ บาทมาบทจะมาก็มาโอ้โหไหลเป็นน้ำเลย มาเงินลดเหลือ หมื่นเจ็ดพัน นี่พอนะเพื่อนๆถือว่าบวกมาเยอะพอสมควรแล้วนะทุนเติมแรกเรามาแค่สองร้อยนะ โอ้โหไหลดี เออ หมวกแถวแรกอู้เสียดายหมวกไม่มาแถวแรก ได้มา สองพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทเงินรางวัลก้อนโตโอ้โหตอนนี้บวก สองหมื่น ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนะขอปัดเศษอีกสักทีแล้วกันเอาปัดเศษเข้า free game ซะงั้นโอ้ย อะไรวะเนี่ย ตอนอยากให้เข้าไม่เข้านะ คราวนี้กดแบบไม่ตั้งใจมาเฉยเลย free game อุ้ย อุ้ย เพื่อนๆ เห็นอะไรนั่นไหม เฮ้ย อุ้ยเมื่อกี้คูณแค่สามสิบสองเองนะ ได้ไปเท่าไหร่วะเนี่ยหูไหลไม่หยุด อุ้ย เงินรางวัล super mega สามหมื่นสองพันสี่ร้อยบาทโอ้โหเจอในอำเภอไหลช็อตเดียวนะเมื่อกี้คูณสามสิบสองบวกมาสามหมื่นกว่าเลยเอาทำเป็นเล่นไปเด้อ อู้ยังช็อกไม่หายเลยนะกับช็อตเมื่อกี้เอา มองแทบไม่ทันนะนายอำเภอเข้า อุ้ยเหลือจะเชื่อนะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะช็อตปาฏิหาริย์นะไก่โอ๊กบอกเลยเพื่อนๆอย่าเพิ่งใจเสียนะอย่าเพิ่งท้อใจไปนะ อุ้ย แต้มอีก สามพันแปดร้อยสี่สิบ บาทอุ้ยตาย อุ่นสุดท้ายของเรา เออ จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะได้มา สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อย กับอีกยี่สิบบาทขวัญเอ้ยขวัญมาไก่โอ๊กเอ้ยเกือบไม่รอดโอ้ยพอดีกว่าเพื่อนๆแตกแล้วนะวันนี้แจ็คพอตแตกจากทุนเติมแรกมาสองร้อยบาทตอนนี้ได้มาอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันแปดร้อย กับอีกสิบเจ็ดบาทเพื่อนๆบวกมาครึ่งแสนเลยนะสำหรับเกม Wild Bounty Showdown ของเราในวันนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะอยากจะเล่นตามไก่โอ๊กนะหรือใครที่เล่นเกมคาวบอยนะเล่นเกมนี้นะแล้วไม่แตกตามไก่โอ๊กมาเลยนะไปดูกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปไก่โอ๊กปักหมุดไว้ให้แล้วกดเข้าไปที่ลิงก์กันได้เลยที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะก็จะมีทั้งทางเข้าเว็บแล้วก็กลุ่มอัปเดตเกมแตกในกลุ่มนะเพื่อนๆในกลุ่มก็จะมาอัปเดตเกมแตกกันตลอดเวลาเลยเข้าไปดูเป็นแนวทางในการปั่นกันได้นะจ๊ะอ่าเพื่อนๆก่อนที่จะกดเข้ากลุ่มนะอย่าลืมไปกดตอบคำถามแอดมินนะว่ามาจากช่องของไก่โอ๊กถ้าเพื่อนๆไม่ตอบคำถามแอดมินอาจจะไม่รับเข้ากลุ่มนะจ๊ะโอเคนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับการรับชมเพื่อนๆคนไหนชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไก่โอ๊กกันด้วยเด้อสำหรับวันนี้ไก่โอ๊กต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ